身を捨てても、名利は捨てず。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม เจ็ด รีวิวทอย ในคลิปนี้เราก็จะมารีวิวของสะสมจาก Overwatch กันนะ และนี่คือตัวละครเกนจินั่นเองนะครับ เป็นตัวละครโปรดของผมเลยนะ ในคลิปนี้ก็จะมี statue ดาบและก็หมวกนะครับ หมวกอันนี้เป็นหมวกสั่งทำนะครับ เป็นไฟเบอร์กลาสนะ ไม่ใช่ Official แต่ว่า สอง ชิ้นนี้คือ Official เลยนะ ในคลิปนี้ถ้าคุณผู้ชมชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค เราไปเริ่มกันที่ตัวดาบกันเลย เอาละครับ เราก็มาเริ่มที่พระเอกของงานนี้กันเลยนะ Ultimate Genji Sword หรือว่า Dragon Blade นั่นเองนะครับ เริ่มที่ของใหญ่เลยทีเดียวนะฮะ ตัวนี้นะครับ มีลูกเล่นแสงและเสียงด้วยนะ คุณผู้ชมไม่ได้มาแค่ตัวดาบอย่างเดียวนะ และก็วัสดุเนี่ยครับผม มีทั้งพลาสติก ยาง และก็เหล็กนะฮะ เหล็กจะทำให้ดาบมันดูหนัก และก็สมจริงมากยิ่งขึ้นนะ รวมไปถึงขนาดของตัวดาบนี่นะครับ มีความยาวถึง สี่สิบหก เกือบ สี่สิบเจ็ด นิ้วเลยทีเดียวนะฮะ ยาวมากๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูแต่ละส่วนกันซิว่าเขามี detail อะไรบ้างนะครับ เริ่มที่นี่เลยนะครับ ตูดดาบภาษาบ้านๆนะฮะ เออ จะมีลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ ตรงนี้จะเป็นที่ใส่ถ่านนะครับผม ใส่ถ่าน สาม เอ สาม ก้อนนะฮะ และก็ trigger ตรงนี้คือที่เอาไว้กดเสียง ultimate นั่นเองนะฮะ ไฟตรงนี้นะครับ จะยาวไปจนถึงปลายดาบเลยทีเดียวนะฮะ คือเป็นเส้นเลย เดี๋ยวลองเปิดเล่นกันนะครับ แล้วก็จะมีไฟอีกนิดนึงตรงนี้นะฮะ โอเค ตัวปลอกดาบมีลูกเล่นอะไรไหม ไม่มีครับ มีแค่ที่เหน็บกับเข็มขัดนะฮะ เออ เผื่อว่าจะมีเข็มขัดลูกทรงลูกเสือ เข็มขัดนักเรียนเหน็บได้นะครับ เออ ทำไปเล่นไป ตัวดาบนี้กับตัวปลอกดาบสามารถใส่เข้าไปได้นะครับ นี่เดี๋ยวผมใส่ให้ดู ว่าจะไม่ได้ช่ำชองแบบคิมิซึโนะยายบะนะครับ แต่ผมก็จะพยายาม เออ อืม นิดนึง ชึบ ด้วยความที่มันยาวอะครับ คุณผู้ชมมันก็จะใส่ยากนิดนึงนะ แต่ถ้าแบบคนเซียนๆก็คงจะเทพนะ แต่ผมเนี่ยนูบนะฮะ <laughs> โอเค อ่ะ ไป เรามาเปิดสวิตช์กันเลยนะครับ เปิดตรงนี้นะฮะ นี่ แล้วเดี๋ยวเราจะดึงออกมา จุ๊บ นี่ มีเสียงด้วย แล้วก็ ฟรึบนะ ทุกครั้งที่เราสะบัดดาบนะครับ หรือสะบัดข้อมือเนี่ย ตัวเซ็นเซอร์มันจะทำงานอารมณ์เหมือนดาบ Star Wars นั่นแหละครับ เนี่ย เห็นไหม นี่ แล้วก็ถ้าเรากด trigger นะครับ จะเป็นเสียง ultimate ของเกนจินั่นเองนะ ลองกดเล่นดูนะครับ และตัวไฟมันก็จะแบบ อ่า วิ่งด้วยนะ อ่ะ ลองดูใหม่ สุดยอดครับริวจินได้ทั้งคืนนะครับบอกเลยถ้าเล่นไปนานๆนี่ก็ข้างบ้านอาจจะด่าได้นะครับผมนั้นเราปิดก่อน อ่ะอันนี้คือลูกเล่นทั้งหมดนะครับ มีแค่นี้แหละจริงหมดแล้วนะอันนี้คือลูกเล่นของตัว Blizzard นะครับผมอ่าของงาน custom ไม่มีลูกเล่นมีแค่ไฟนะเท่าที่ผมรู้นะครับแล้วก็ตัวปลอกดาบนี้ก็มีแค่นี้แหละ ส่วนตัวหมวกนะครับผมอันนี้เป็นงาน custom นั่นแหละแล้วก็สามารถเปิดปิดไฟได้นะครับแบบที่ทุกคนเห็นไปตอนต้นคลิปนั่นเองนะครับคือหมวกอันนี้เลยนะฮะมีความสวยงามนะครับผม โอเคต่อไปเราไปดูที่ตัว statue กันเลย เอาละครับเราก็มาต่อที่ตัวงาน statue ของ Blizzard กันนะครับผมและก็เช่นเคย Overwatch Genji นะฮะตัวนี้คือ ใหญ่นะครับมีความใหญ่เดี๋ยวจะมาดูกันซิว่าด้านในให้อะไรมาบ้างนะครับคุณผู้ชมเปิดด้านบนตรงนี้นะฮะนี่ก็จะมีโลโก้ Blizzard อยู่ตรงนี้นะครับเปิดไม่ออก แป๊บนึงนะ ดูดูทรงแล้วไม่น่าให้เล่นอ่ะแป๊บนึง จริงไม่ออกจริง ไม่ออกจริง ผม ขอไม้บรรทัดนะครับ <laughs> มีไม้บรรทัดไหมครับ อะไร โอเคขอบคุณครับ งานยากแล้วต้องการคนช่วยดึงของครับตอนนี้ นะครับนี่คือกล่องด้านในนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นโฟมแล้วก็สลัก Overwatch Blizzard แบบนี้มาเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูชิ้นส่วนกันนะครับอ๋อ ขออภัยมีคู่มือด้วยนะจ๊ะนี่นะฮะ คู่มือเนี่ยอ่านด้วยก็ดีนะเพราะว่ามันจะมีพวกบางจุดที่เราจะต้องเสียบต้องใส่เข้าไปนะครับก็ดูไว้ ไม่เสียหายนะฮะ นี่คือส่วนแรกนะครับก็คือตัวนะครับแล้วก็หัว ดาบนะครับเป็นดาบสั้นนะฮะยังไม่ใช่ดาบยาวดาบยาวจะอยู่ตรงนี้นี่พร้อมกับตัวฐานนะครับ โอเคเรามาแกะดูแต่ละชิ้นกันเลยนะฮะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของตัวฐานนะครับมีความหนักมากๆเพราะว่ามันต้องรองรับ statue ที่มีความหนักเหมือนกันนะครับเพื่อความแข็งแรงและคงทนต่อมาก็จะเป็นตัว Dragon Blade นะที่มาแค่ใบดาบนะครับผมอ่าแล้วก็จะมีตัวปอกดาบมาด้วยนี่นะฮะโอเคเพราะว่าตัวด้ามดาบมันอยู่กับตัว statue อันนี้แล้วนะครับมา อันนี้ผ่านไปเรามาดูที่ส่วนของลำตัวกันบ้างนะครับเปิดขึ้นมา ชึบเอาใหม่สิต้องดึงขึ้นมาเลยนะฮะนี่ ก็จะดูพิการนิดนึงนะยังไม่ได้ประกอบนะครับ สวยมากนะครับผม โอ้ detail สีดีมากเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันทีเดียวนะครับตอนนี้ขออนุญาตใส่ลงไปก่อนนะฮะ ไอ แง่งตรงนี้นะครับก็ใส่ไปรูตรงนี้เลยนะฮะ นี่จะพอดีเป๊ะเลยนะครับพอเขาทำมาให้มันพอดีอยู่แล้วละต่อไปส่วนหัวนะครับส่วนหัว ก็จะใส่แพ็กเกจมาแบบนี้นะเพื่อไม่ให้มัน ดุกดิกนะ นี่คือหัวของ genji shimada นะครับ สวยมากนะฮะ ใส่เข้าไปตรงนี้ เป็นแม่เหล็กนะฮะนี่ล็อกเลย โอเค แล้วก็อันนี้คือตัวดาบสั้นนะครับ เราจะแปะไปในด้านหลังตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตหมุนนิดนึงนะครับ นี่ด้านหลังตรงนี้นะฮะ นี่แปะแบบนี้เลย ชึบ ปึ๊บ อ่ะ โอเค แล้วก็ส่วนต่อมาใบดาบนะครับ เอาด้านหลังให้จบก่อนละกันเนาะ นี่ปลอกดาบ ด้านในมันจะมีรูอยู่นะครับ กับตัวเป็นบล็อกบล็อกแบบนี้นะ คือเราก็ใส่ไปตามบล็อกของมันนั่นแหละ ง่ายๆเลย นี่ครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะ แล้วก็สุดท้ายใบดาบนะครับผม นี่ ชึบ กดนิดนึงนะ โอเค นี่ครับผม เสร็จ ประกอบเสร็จแล้วนะครับ และนี่คือหน้าตาเต็มของตัว Overwatch Genji Statue นั่นเองนะครับ คุณผู้ชมสวยงามไหม ใครเป็นแฟนเกนจิไม่ควรพลาดเลยนะครับผม ผมก็จัดมาแล้ว คุณต้องจัดตามแล้วล่ะนะฮะ แต่ในช่วงนี้อาจจะหายากนิดนึงนะ เพราะว่าของผลิตมาค่อนข้างจะนานแล้วนะครับ ก็อาศัยโชคกันนิดนึงละกันนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูแบบชัดๆ ซูมๆกันเลยดีกว่าครับ และนี่ก็คือหน้าตาของตัว Overwatch Genji Statue นะครับ คุณผู้ชม สวยงามไหมฮะ ส่วนไหนควรจะเงา ส่วนไหนควรจะด้าน เขาใส่ใจรายละเอียดมาครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับ ตัวใบดาบก็หยักหยักหยักนะครับ ดูดีๆเนี่ยมันจะมีสีเขียวแบบสลับกันด้วยนะฮะ โอเค ถัดมาครับตัวเกราะนะ จะมีส่วนที่เป็นนี่สีเทาด้านนะครับ อ่ะ และสลับมาตรงเกราะด้านบนอันนี้ ในเกมก็เป็นสีเงินแบบนี้นะ ซึ่งในตัว statue ก็เป็นสีเงินอีกเช่นกันนะครับผม คือเก็บรายละเอียดมาดีมากๆเลยนะฮะ ถัดมาครับผมด้านหลังนะ อันนี้จะไม่ใช่ผ้านะครับ จะเป็นตัวพลาสติกนะฮะ เสียดายเหมือนกัน แต่ว่าเข้าใจได้นะ เพราะว่าถ้ามันเป็นผ้าเนี่ย มันก็จะไม่ไม่ไม่ทรงนี้ไง เออ มันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ คืออาจจะไม่ไม่ใช่แบบเนี้ย มันจะไม่แข็งแบบนี้แน่นอนนะ แต่แบบนี้ก็ดูดีนะ เออ เพราะว่ามันต้องตั้งโชว์ไงคุณผู้ชม ตั้งโชว์มันก็ต้องเน้นความแข็งแรงนะ เออ สวยมากเลยนะฮะ ผมชอบมาก ถ้าให้สิบเต็มเนี่ย ก็ก็เต็มร้อยไปเลยนะฮะ <laughs> อวยสุดๆนะครับ สำหรับแฟนๆ Overwatch นะครับ และก็ตัวละครเกนจินี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ของผลิตออกมาค่อนข้างจะสักพักแล้วนะ ใครอยากได้ก็อาศัยดวงกันหน่อยนะครับ อืม ไป เราไปดูรายละเอียด detail กันแบบชัดๆเลยเป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับของสะสม Overwatch Genji นะฮะ สวยงามทุกอันเลยนะครับ ที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะ จะเป็นตัวดาบนะ รองมาก็เป็น statue และสุดท้ายคือตัวหมวกนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราก็ต้องเน้นของ Official ไว้ก่อนอยู่แล้วนะครับ สองชิ้นนี้ Official อันนี้ก็งาน custom เนาะ อย่างที่บอกไปนะครับ และของทั้งหมดนี้มันล้วนแต่เป็นของตั้งโชว์นะครับ ไม่ได้เน้นเล่นนะฮะ ไอเนี่ยตัวเนี้ยดูเหมือนจะเน้นเล่นใช่ไหม แต่จริงๆแล้วลูกเล่นมีนิดเดียวนะ มีแค่หยิบมือครับ แต่ถ้าเอามาตั้งโชว์เนี่ย โอ้โห ดูแพงนะครับ ดูสวยงามมากๆเลยนะ ใครเป็นแฟนเกนจิตัวจริงต้องมีครับ บอกเลยว่าต้องมีนะฮะ ไม่ผมไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ อืม <laughs> บอกไว้ก่อนนะฮะ อันนี้ก็สั่งมาจากอเมริกานะครับ ในบ้านเราเนี่ยไม่มีขายนะครับ ก็ลองไปหาดูกันได้ตาม eBay ตามอะไรก็แล้วแต่นะฮะ สำหรับวันนี้ถ้าคุณผู้ชมดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วครั้งหน้าเราจะมารีวิวของสะสมจากอะไรก็อย่าลืมกดติดตามที่ Facebook Fanpage ไว้ด้วยนะ และเราก็มี ไอ จี ด้วยนะครับ ไปกด Follow กันได้นะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ next review นะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
My ultimate is ready. まだまだ。竜神の剣をくれ。